สิดยอดเลยนี่นี่เพราะทำก็เป็นแบบลักษณะงามเลยทุกคนทำนี่นี่นี่เป็นชีพฟ,ฟ้าทุกคนทำนี่ไงกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมืันสุขุทุคน มืัอนี้ก็อยู่กับคอยอีกคือเก้าอยู่กับประมอนอีกคือเก้าแล้มืัอนี้ล่ะเฮาสิาพาทุกคนไปหาใส่แหวนะก็ไปหาลัดแรงเลยนะ้อทุกคนไป,ไปหาแบบหายิ่งแบบลัดแรงเลยว่ามันสิได้ไปเลยก็ไปติดตาม,มกันเฮาก็ไปหายิ่งืัอนี้นะบ่ะได้ขึ้นด่านนะมืัอนี้นะหายิ่งอยู่แถวโหไฮไปหน้าที่ที่มัน เฮาเคยไปแล้วแถวนี้ก็มันมีกัมีเนื้อก็มีแล่นมีเพลกละาย,ยู่เฮาสิไปหาเฮ็ดเฮวนี่นะเฮาสิถือพาไปทำน,นี่ทุกคนพาแล้วก็มีใส่เฮด้วยนะใส,ส่เฮวเท่าจะไปเอ็ดเฮวไปไปกันเลยไปนี่ตดนที่เขาจะไปนี่เข้าก็จบยิ่งเหนือก่อน,นทุกคนเขาเข้ามาแล้วก็เขาสิได้จืดทำทุกคนทำไม่ลย จะคนทำอย่างเงี้ยไปเบิ่งก่อนเก่งดิทำอย่างทุกคนเก่ง่านะข้างหลูมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วมันมีมันมีผหลวกกินไมไหมอยู่ทุกคนเอาสิพาทุกคนไปเบิ่งนะ นี่กาทุกคนทำนี่กับเก่งพอสมควรนะทุกคนป้าตัวนี่ข้างนี้ก็จะเป็นน้ำเนี่ยทุกคนมีห้องน้ำแล้วว่าระวางขนุ่ยถ้ำนี่เนี่ยเก่งสุดยอดเลยนี่ เพราะทำก็เป็นแบบลักษณะง่ามเลยทุกคนทำนี่นี่นี่เป็นชีฟ้าฟ้าทุกคนทำนี่ไงนี่ทุกคนตอนนี้เฮาเข้ามาจเจอถ้นำนะทุกคนแต่เฮากับบวู้นะอว่าเป็นถ้ำอย่างนี่เก้งครับนี่ทุกคนป้าตัวแบบมีน้ำน้อยเอาไว้เนาอ ข้างในนี่เป็นน้ำทุกคนเยี่ยมเลยทุกคนเป็นน้ำไหมเป็นแบบเหี้ยออเข้าไปเลยเนีย่จะเข้าสีละถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่บนีนะ้มันมีเพื่อคืบหน้าเลยนะอลไทุกคนป้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นทำเม,น,มนทุกคนทำเมนทำเห็ดน,นี่อะไรทุกคนกะประมาณนี้อะไรทุกคนนี่ หอยนะทุกคนปลากเก้กงหม่งม่งเลยนี่ทุกคนพื้นมันนี่ตับคือดดอนมานอนมากผืนจู่นี่ทุกคนเออทุกคนทุกคนนี่นี่หอยหินนี่ทุกคนตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ทุกคนหอยหินทุกคนไม่ไหมเลยนี่น ขี้มากเลทุกคนนี่น้ำมันเอาพเพลียวมากินแล้วมันขี้นี่เ,เก่งค้ากนาดนี้ทุกคนหอยนี่ก็เนาะน้าเก่งเป็น,นเนื้อู้ทำตัวนี้เนื้ง,งามทุกคนลบฝนก็นได้เนาะจังพ่อเลยเพลียจังมาไอ้ทางใช่นี่นะ ก็มีน้ำกินแล้วก็มันสะดวกสบายแบงนี้ทุกคนอืมตัวสุดยอดเลยทำตัวนี้นี่เบิ้งขาสีเลาะเลาะมาทางนี้ก่อนอ่าทุกคนนี่ นี่มันจะเป็นหู้หู้นี้ทุกคนเป็นหู้ฮทุกคนบานี้นะฮะักบุมมีโคมเนาะยักเนื่อให้เบิ่งกะอันนี้ก็คือบริเวณทางหลังถ้ำทุกคนเป็นลักษณะแบบนี้นี่มีไม่าย่มีเพลย์มีคือมีอุ้มเนื้อเนื้อก็มาอยู่ตรงนี้ทุกคนเป็นเม่นเป็นหอนบบนี้ มาอยู่นี่นเป็นแบบสี่ฟ้านะถ้ำสี่ฟ้าทุกคนหินแปลกประหลาดเลยนี่นะอ่าตเก้งแบบเป็นทำเม่นทำห็นนี่นะมันกลิ่นพิเรเมื่อคืนนี่ไหมไหมทุกคนมันห้ามาสนไกลสี่หอดตอนใส้กระดาษแล้วนะเอากับสีไปหาใส้กับดักทุกคนแต่ตัวนี้ถ้านหอดเอาหายิ่งเลาะไปแล้วมันซาแล้ว ทุกคนแต่ทอนี่นะแลหลายเลยทุกคนมันเป็นรรมเนาะมันเป็นดงแบบดงตึบหนาทุกคนแต่แล้วมันมีรรมแก้มนาะนะมันะม,มีแลหลายเลยทุกคนตอนนี้เราทานันในฮอดตอนเอดแฮวนะเอาสิไปจอมยิงนกก่อนเพราะเราได้ยินเสียงหองมันมันเป็นนกโกดธนะทุกคน ห้องเชิงข้างหน้านี่ทุกคนเอาไปสี่จอบไปนะทุกคนโอ้ยเสียงดังพอเลยใช่ไหมมีเลยทุกคนมีเลยฟังฟังอีกจริงๆน้อยมันก็ห้องนี่เลยทุกคนตัวนี้นี่เป็นกระดาษเก่าอันนี้ทุกคน,นเขากรางวันนี้นี่เขาทิ้มเลยใส่เหวไปน,นี่เขาไปนี่มาแก้เลยนี่แล้วเขากรางตรงนี้คนนี่ เฮลไม่ปิ้งแบบค่อยเอ็ดเมื่อกี้นี่แหละแต่เขาวเป็นแฮวแฟดทุกคนเขาเขาจ้านี่แฟดเอายาวเลยนี่แฟสเฟดมาทุกูแล้วก็ล่ามไปก่อนล่าไปทุกคนแฟดเฮวเก้าเนาะนี่เขามาเมื่อกี้มาจอบนกบ่เห็ดนะทุกคนมิดสิงหองคือซีแมนตเท้ายางดังพูดนะเนื้อมันก็เลยไปนี่นะน่าจะเป็นแฮวปีแล้วนี่ทุกคนปีนี้เขาไปได้มาแฟดหล่ำเลยไม่ติ่กลางเลยเนาะ สายมาันยังยั่งอยู่ขันมาลักนี่มาซื้อม้ามา,มาละม้าอันนี้กะสิงนกสิงหนูก็เงียบเลยทุกคนตอนท่านี้เข้ามาเนี่ยห้องแซ่แช่อยู่มาหอดแล้วปัดนกกระมิดเลยแล้วเข้าสี่เหล,ล่ยไปดอนแฮลก็เลยทุกคนเดาไปดอนแทวที่จะไปไสแฮวนะทุกคนแค่นี้ก็เป็นดอนแฮวเก่ากัทุกคนเป็นเป็นช่วางนี่มนะันเป็นเฟนแฮวเก่าเขาเจ้าทุกคน ที่เขาขึ้นมาแฟ้ตเฮวเป็นเฮวด้านนะนะเป็นเฮลยาวๆไปเลยแกเป็นเฮลกระซิได้หาหิ้งไปตามทางแล้วก็ไปเอ็ดเฮวแล้วก็สิได้เมอร์นะำมันนี้หอยนี้หอยเลยทุกคนนี่เลยทุกคนเห็ดแปลกประหลาดนี่เฮ็ดจังเห็ดเพอร์เปลมันนี่ทุกคน เห็ดนี่มันเป็นเห็ดทุกคนมีแม่นี่เป็นแพหนางทุกคนเห็ดตาสลิงนี่บ้านคอยเอินเห็ดตาสลิงนี่หอยเลยนะทุกคนหอยเลยน,นี่แถวดงแถวหน้านี่ไม้ละแอนแกะยั่งยางเยอะทุกคนไม้ละแอนไรล,ลำนี่ทุกคน เป็นไหมอยังขี้ย่างคนนี้นาะขาวสลัดอยู่นะหน้ากกว่าคเมื่อกี้น,นี้ขี้งูกว่าคีขาวๆแบบนี้นี่อันนี้เป็นเห็นหอยทุกคนอันนี้จะเป็นหอยหอมทุกคนนี่หอยน,นี่หอยหอมหอยนี่กินแซบ่บจ้าทุกคนหอม จอบยิงนกกบบรบป๋องยิงทุกคนหาเก็บหอยมาต้มทุกคนนู่นนี่ก็ทุกคนหอยหอมหอยอน,นี่นี่เป็นต้มแซ่บทุกคนแถวนี้เนี่ยเป็นหอยหลายอยู่แถวนี้ทุกคนนู่นนี่ก็ทุกคนนี่หอยหอมทุกคน ตัวนี้เป็นหอยเลยทุกคนหอยเลื้อยตัวนี้หอยเลื้อยตัวนี้ทุกคนนกนี่มันอยู่ข้างหน้าทุกคน,นมันเป็นป้าจั๊พันนะเฮาบได้มันเป็นอุ้มใหญ่นี่คลิปหอยเลื้ยมาต้มดีกว่าทุกคนน่นนี่กันนะแหลทุกคน เอ้ามานี่กัแบบหายิ่งกับวัวไร่พอเจอกัเฮาสิได้ไปหาไป,ไปเป็นแหวที่ทำนี่ทุกคนแหวตัวที่เข้าห็ดแล่นเฮานะเฮาสิไปเอ็ดแหวแล้วก็สีได้มือนนะมันนี่กัมันคำแล้วเนาะคำกใหญ่ายนะทุกคนแบบผมแมนสั้นง่ายปันได้แบบมันยาวแต่ซื่อโทนมันยาวเกินไปเนอพูน,นะเฮาสิใช้กับดักสืส่อน,น,นี้ทุกคนนี่เฮาสิแฟดก่อนมาหนีไปทุกคน เดี๋ยวทุกคนเฮาตัดฟตนะทุกคนตัดละกัเฟดเซนีทุกคนอัดปะมันไว้ลวกัสกางเหว้เซนีกางกับรักเซนีนะีทุกคนคอยสีเอแบบจกป่องนี่น้อยแบบนี้ละกบสีกางเหว้เซนี้นี่เอาไม้มาขนานไวน้ทุกคนอยับมันอ้อนี่น,นี่คอยสีกางเหวเซนีนะทุกคน นี่วันนี้ก็จะเอ็ดลักเฮาใช่นะทุกคนและตอนนี้เฮากา่ะได้เอ็ดอัดไว้หมดแล้วทุกคนแต่เฮาสีอันนั้นเชิญนี่ทุกคน ซักลักเซนีแล้วก็เป็นก่อนแล้วก็เอ็ดขั้นเหวียลงมาแล้วนี่ก็ไ,ได้ไส้เลยนี่เหวี่ยงข้นีบเหวไม่ปิ้งทุกคนและตอนนี้เข้าก็ตัดไม่ขั้นมากแล้วก็ไม่ลักมากเรียบร้อยเลยเข้ากับสกีนนะทุกคนสีเส้มแล้วก็ซักใส่แล้วกางเลย แล้วเนาะวันนี้เมาก็่ต่อจากโต่นะทุกคนจากโตมัดเ่าตัดมาเลยแล้วเนาะ คนเฮาสิเอ็ดไม่ปิ้งคันนี้เป็นนี่ทุกคนแล้วเฮาสิเอาไป็ย่างปุกดูที่หูมันนี้นะเฮาก็สิเอ็ดลักนี่ลักนี้ลนแล้วก็กางแหวว่างนี้ทุกคนจงว่างว่างดีอยู่นี่นะห่าวมันนี่นะท่าน,นมากรป๋าบ,บานนี้ทุกคน ขั้นมันเนะลยเฮากับทีได้หาเอ็ดไม้หันเกิฟทุกคนเหมืนหอนเฮากับทุกคนแดดวันนี้ก็พร้อมกลางแล้วนี่เฮาเอ็ดไม้ฮันเกิฟชื่อละกลางได้เลยทุกคนกลางนี้นี่เฮาสีกลางเลยนะ่ยวันนี้ มันสิเป็นประมาณนี้นทุกคนเบิง้งห้าสีกลางแล้วก็สีทดลองให้เบิ้งนะวิธีมันทื่นะมันเป็น,นเรื่องนะนี่ทุกคนอันนี้ก็คือกลางแล้วแล้วนี่ทุกคนคนอันนี้ก็คือกลางแล้วแล้วนี่นี่ใส่ใส่แหววนี่ประมาณนี้ทุกคนแล้วกาเวลาเนื้อมาทุกคนเ้าสีทดลองให้เบิ้งนะเวลาเนื้อมานี่มันมันเย็บไหมหั่นเกตนดน้อยทุกคน มันเย็บรีบลงมันก็ะรานปุดขึ้นเลยรันไปละนี่พูดพูดนี่ขันมันกับึ้นพูดละรันขึ้นพูดนะแล้ววันนี้ห้าสีได้กางไว้เลยนะทุกคนนี่ทุกคน เอากากลางเลียแล้วนะ ทุกคนตอนนี้แฮวค่อยกะได้กางไวเ้เรียบร้อยนี่ทุกคนเอ็ดไบได้ทำเลยน,น,นี่ทุกคนนี่ทุกคนกางไว้แบบนี้นะทุกคนแล้วตาเวลาเนือ้อเอามานี่มันได้เก็บไม้หั่นเกศตัวนีดน้อยจะหลุมนี่ก็มันสิดึ้เลยนี่ทุกคนเฮาได้อัดใบเั้งเถิงนี่ค่ะมันเอามาได้แต่ทางเดียวนี่ยเฮาเร็บเรีบเบื่องทําทั้งเนือ้อทั้งเถิงมันนะ มันบ่มี่โดนออกมาได้นะแล้วมันมีแต่ทางเดียววะนี่ถ้ามันออกมากกับมันเซตเลยเนี่ทุกคนนี่แล้วก็เฮากับมาเฮานี้เฮากับสีได้มื่อนะเวลานี้มันก็ค้ำมาค้ำแล้วเนาะทุกคนประมาณห้าโมงนี่แหละทุกคนเฮาวขึ้นมาแต่พูดแล้วสองโมงทุกคนสองโมงขึ้นมาแล้วปัดมาไล่เฮาทุกคนเฮามาหายิ่งทับอีกมาแล,าแล้วปัดหินมาไล่เฮามาแล้วก็น,นี่มาเนี่ยจะโรคนะทุกคนถ้าลงไปเอาสายเฮลมขึ้นมาเนี่ยมาเนี่ยโรคละ มีขึ้นมาเลยหาก้นมาอิดปาไว้นี่ทุกคนแต่งมุงยักไว้นี่แล้วไอนี้เขากาสิได้อำลาผาคลิปจบไว้ช่มนี้นะทุกคนก็ขอความุกขกับใจทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่อยนะแล้วก็มือนนี้ก็สิได้ปิดคลิปก็กผู้และวิดเท้ามือหน้าสีมาอยามให้เบิงนะทุกคนแล้วเมื่อน,นี้นะมันคือสิมิทันแลวนะมันขำเลยแล้วเฮาก็สิได้ ปิดคลิปไว้ชั่นี้แล้วก็ขอขอมมุณกอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามัส้มเป็นกำลังใจให้มอนบ้านหน้านะมาวันนี้ก็เดล่าไปก้อนคลิปหน้าพบกันไหม่